โอเคนะครับทุกคนนะครับกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ NA ZTV นะครับวันนี้เรานะครับจะมา สอนวิธีนะครับวิธีการแบบซื้อสกินอัปเกรดนะครับซึ่งว่าทุกคนน่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับ ว่ามันซื้อกันยังไงนะครับ โทษด้วยนะครับคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปเก่านะครับไม่แน่ใจนะครับว่าได้ลงตอนไหนนะครับ เพราะว่าขี้เกียจมากเลยนะครับขี้เกียจตัดต่อนะครับซึ่งว่าวันนี้เราเล็งแค่สกินเดียวนะคือสกิน ของซิลนะครับของซิลที่มันเป็นแบบนักรบนะครับอะไรก็ผมไม่รู้จักนะครับ นะก็ไม่ค่อยชอบเล่นซิลด้วยนะครับมันเป็น assassin mage แต่กูไม่ค่อยชอบเล่น mage นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับแล้วจะมาสอนนะครับวิธีการซื้อนะครับซึ่งว่า สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับคนที่รู้แล้วก็ไม่ต้องคอมเมนต์นะครับ โอเคนะครับถ้าสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงไป โอเคนะครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมนะครับ เห็นมุมขวาไหมครับนะที่มันเป็นไม่ใช่มุมสิข้างขวาเลยนะครับมันเป็นซิลนะครับ ซึ่งว่าเหตุการณ์เนี่ยไม่ใช่หลักการการซื้อนะครับง่ายๆนะครับเราต้องมีนะครับสกินนะครับเห็นข้างล่างของสกินข้างบนไหมครับ นะครับคือเราต้องมีสกินข้างล่างก่อนนะครับแล้วเราค่อยเอาแลกข้างบนนะครับส่วนเหรียญจะมีทั้งหมด2แบบนะครับผมจะขอเรียกเป็นเหรียญเงินกับเหรียญทองนะครับเหรียญเงินนะครับมันก็จะใช้เยอะกว่าเหรียญทองนะครับเหรียญทองจะแพงกว่าเหรียญเงินนะครับประมาณนี้นะแล้วก็ต้องใช้คูปองตามกฎด้วยนะครับในการเลื่อนขั้นอัพสกินนะครับพอเรากดอัพไปเรียบร้อยแล้วนะสกินเก่าที่อันล่างเนี่ยมันจะหายไปเลยนะครับแล้วจะสกินอันข้างบนจะมาแทนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพูดเยอะทุกคนสงสัยนะครับเดี๋ยวจะซื้อให้ดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงไป โอเคนะครับเมื่อกี้ไปซื้อเหรียญสีทองมานะครับเพราะว่าซิลสกินนี้ใช้เหรียญสีทองนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะอ้าวคูปองไม่พอเฉย ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมขอเสกคูปองแป๊บหนึ่งนะครับโดยการใช้ คำสั่ง GM นะครับเดี๋ยวเสกนะครับคอยดูนะครับ อ่ะโอเคนะครับตอนนี้นะครับคูปองเข้าตัวผมเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมด40คูปองนะครับเดี๋ยวอัปเกรดไปเลยนี่ครับได้แล้ว นี่ประมาณนี้นะครับพอเราได้เนี่ยเราก็ได้สกินมานะครับส่วนสกินอันข้างล่างผมก็จะ หายตัวไปเลยนะครับ <laughs> อยากได้สกินนี้ว่ะแต่ไม่เสียดายนะครับไม่ได้นะโอ้โหแม่ เสียดายเลยนะครับ ไม่มีฟลอเรนติโน่นะครับเราต้องมีตัวละครก่อนด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะสกินได้เลยนะเราต้องมีตัวละครก่อน น่าเสียดายนะครับที่กิจกรรมนี้ไม่มีตัวละครแม่ โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับไอ้เรื่องแบบนั้นนะเพราะว่า นี่ก็คงจะเป็น ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีสกินที่ผมเล็งนะครับส่วนสกินที่กูเล็งนี่คือแม่งโคตรแพงนะครับ โอ้โหอย่างดูดิสกินเทลขนาดอะไรวันนี้อ่ะเราคูปองอยากจะเชื่อนะแต่ก็น่าจะคุ้มกว่านะครับเพราะว่า ใช้เหรียญเงินเนี่ยนะคือมันมีแจกฟรีด้วยไงนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเรานะครับจะไปดูเลยนะว่าซิลนะครับในเกมนะครับมันจะโหดและเถื่อนขนาดไหนเมื่ออยู่ในมือของผมเนี่ยรับมาเลย มาแล้วนะครับ skill นี่ครับ ซิล assassin mage นะครับส่วนใหญ่เอาไปป่าเนาะไม่ต้องเอาไป mage นะครับเพราะว่ามันจ่าย damage เยอะไม่ค่อยได้นะครับ หรือว่ามันจ่าย damage แบบวงกว้างยากนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มเกมกันเลยนะครับไปกันเลยโอเคนะครับตอนนี้เรานะครับมากันใน rank นะครับ rank นี้อยู่ใน rank Diamond 3เอ้ย Diamond IV นะครับซึ่งว่าจะ Diamond อันดับเท่าไหร่ก็แล้วแต่ครับน่าจะเจอเหมือนกันนะครับโอเคกดเตรียมพร้อมไปเลยใครไม่กดฟะเนี่ยโอเคกดแล้วครับจองตำแหน่งป่าก่อนเลยนะ เพราะว่าซิลไปป่าดีกว่าเฮ้ยขอป่าเพื่อน love เพื่อนขอป่าสิ เลือกก่อนนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอพิมพ์ไปขอป่าก่อนดีกว่านะครับ ผมว่าเพื่อนจะให้นะ โอ้แล้วกูคนท้ายด้วยเจริญฮะ นี่อามใช้แก๊สไปเลยจะได้เฉิดฉายได้ง่ายๆ แต่จริงๆก็ไม่ต้องแบนแก๊สก็ได้นะ แต่ก็แบนเถอะนะ แบนแก๊สแบนลิงเลงอยู่ <laughs> นะน่าจะถ้าเป็นผมก็แบนบัตเตอร์ไฟนะครับแม่งตอนเกมนำแม่งโคตรโหด นะครับโอเคนะเดี๋ยวรอเพื่อนๆนะครับให้ก็เลือกตัวกันก่อนเลยนะครับซึ่งว่าถ้าเกิดว่าเรานะครับมากับเพื่อนๆด้วยกันนะ เราต่างกันแล้วไงว่าจะใครจะเอาป่าเนี่ยก็ควรที่จะเลือกป่าของคนสุดท้ายนะครับเพื่อจะไม่ให้ทีมศัตรูนะครับเลือกตัวแก้ทางมานะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราจะขอเพื่อนไปเลยนะครับเพราะว่าผมมาคนเดียวนะครับ <laughs> นี่ขอซิลเพื่อน ขอซิล เลือกซิลหน่อยดิ อีเลือกซิลให้หน่อยขอซิล อาโล โอ้ยรู้สึกเพื่อนใจดีนะ เล่นอเลนในตำแหน่ง offlane นะครับในตำแหน่งที่ขาดนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ มีทั้ง บอลด้ามีทั้ง ทาร่าเออว่ะไม่มี mage ล็อกแม่งแล้วกันนะ ไม่เป็นไรนะผม mage เองนะนะแต่ไม่ค่อยไปเลนกลางนะครับ ต้องไปทุกเลนนะเพราะเป็น mage ป่านะครับแบบ นะใครอยากเห็นอะไรที่แปลกๆนะครับก็ต้องรอคลิปหน้าแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้หมดมุกจริงๆนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าจะลองเอาแรดมาป่านะครับซึ่งว่าอาจจะเล่นกากนิดนึงนะเพราะว่าทั้งชีวิตกูเล่นแรดได้แค่แป๊บเดียวนะนิดเดียวเองนะครับ ก็ไม่ได้เชิงเล่นโหดอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ โอเคตื่นเต้นมากนะครับได้ skin มาใหม่ ได้เวลาอวด skin โอ้โหดูโล่นั่นสินะครับโอ้โล่ก็เท่กว่าใครเลยครับเป็นไงผมมีคาเฟนี่เป็นเพื่อนด้วยนะแต่ skin กูสู้มันไม่ได้เลย นะเอ้ยนั่นมัน skin อะไรกันนะคาเฟนี่ ผมมัน skin อัปเกรดเหรอ skin อัปเกรดหรือ skin เช่า7 วันวะ เห็น skin แล้วเฮ้ยกลัวจังเลย นะครับเดี๋ยวตอนนี้จะพยายามเล่นให้ถึงที่สุดนะครับเพราะว่าทีมนั้นมีป่าถึง2คนนะครับเพราะเกิดว่า late game เมื่อไหร่เนี่ยป่า2คนนี้น่าจะมี stat ป่าที่ตันนะครับแล้วก็จะมารุมกระทืบเราได้นะครับซึ่งว่า จะพยายามยื้อไม่ใช่ late นะครับไม่ใช่เก late game แล้วพยายามทำให้ทีมนั้น ไม่ให้เกิดนะครับเพราะงานแนะนำให้ใครไม่เกิดดีกว่า นะครับผมว่าแนะนำบัตเตอร์ไฟไม่เกิดจะดีกว่านะครับถ้าบัตเตอร์ไฟกับคาเฟนี่ไม่เกิดซะดีกว่า
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
นะแล้วก็ค่อยเป็นด้วงนะครับเพราะว่าแรดเนี่ยช่วงท้ายเกมมันก็ต่อยหมัดละครึ่งอยู่แล้วเพราะเราจะ ไม่ถ่วงเวลาให้เป็น late game นะครับ มาเปิดเกมมานะครับ up skill 1นำเลยนะครับ เฮ้ย นี่ครับนี่ครับสูตรซิลใหม่ออกคีเลยครับ เราเล่นนะเราเล่น หาทำนะซิลออกกายภาพนะครับขี้แตกนะฟันใครไม่เข้า นะครับแต่ก็ ฟันคุณเข้าได้อยู่นะ จึ๊บนี่ขอบคุณครับทาร่าที่มาช่วยฟาร์มนะครับ ซิลเป็นตัวที่ต้องช่วยนะช่วยฟาร์มช่วงต้นเกมนะครับซึ่งว่ามันเป็นแบบว่ายังไงทำให้เพิ่มความเร็วนะมาแล้วครับใส่เลยแล้วกันแหละแล้วนะ เป็น ทำ <laughs> ไมผมต้องมาใส่วะเอ้ยทาร่ายืนรับเป็นหนวดขาวเลยได้ โอ้โห ยืนสะเท่เลยแรกๆว่ะ โอ้โห จะพยายามตั้งใจเล่นนะครับจะไม่โยนเกมเอ้า เล่นเพื่อน love เอ้ยโอเคกูได้ อย่ายืนช็อกนะ <laughs> ไอ้ยอเลนขอเกิดหน่อยมึงจะมาละทุกอย่างไม่ได้นะ เอากูไปสี่เลย เฮ้ย มีดาบสองเล่มเหมือนกันแต่ตัวกูลอยกว่าว่ะ เอาทาร่าตัวละ first blood เขาร่วงเต็มๆเอาลดสถานะออกลดสถานะแล้วกันนะครับ ปุ๊บนี่ปุ๊บแตกเรียบร้อยครับฝั่งดี ส่งกลับบ่อแล้วเต็มใจนะครับ อย่าคลิปหรอกเพื่อน ฝันไปเถอะ โอเค อยู่โบขออยู่ตรงนี้ต่อสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว จะกะว่าจะรอมังกรเกิดแล้วก็ค่อยไปที่นี่ที่เลน carry นะครับ นี่ดาไปก่อนเลยเพื่อมีคนดักพุ่มจะได้หนีทัน มาละดวง สยกวันละดวง มังกรเกิดแล้วใส่เลยเพื่อน ชึบ แรดมาเอาปะละแรดสนใจปะล่ะ จะส่งกลับบ่อให้ ปุ๊บลาได้โอ้ย หาจังหวะแป๊บหาจังหวะแป๊บ เฮ้ยผมว่าได้เนี่ยได้เนี่ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วโอ้เพื่อนโอ้จะพักทำไมวะเมื่อกี้จะได้แล้วเฮ้ยไม่น่ารอดเนี่ย แตกเรียบร้อยนะครับฝันดีโอ้ห้าวดวงห้าวเหรอดวงห้าวดวงห้าวเอ้าโอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จึ๊บปุ๊บปุ๊บจึ๊บ แตกเรียบร้อยนะครับโอ้โหซิลไม่ได้เล่นนานเนี่ย บัตเตอร์ไฟห้าวหรอนี่ครับนี่คือบัตเตอร์ไฟกูบัตเตอร์ไฟห้าวหรือว่ากูห้าววะแต่ไม่เป็นไรนั่นไม่ใช่ประเด็นนะครับ เรียบร้อยฮะโอ้โหเล่นซิลโอ้ย เอาเพื่อน สลบหมดแล้วนะ สลบไปคนหนึ่งนะครับโดนกดอัดกำแพงไปเลยนะครับ <laughs> เอาแรด ดวงสงสัยเวลาว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นลองเข้ามาดิเดี๋ยวจะอธิบายทั้งหมดให้เลย ไม่นะครับมัวแต่ติดคิวนะ ต้นเกมเอาไปแล้ว5คิวเรียบร้อยนะครับ ขอย้ำนะครับนี่คือโหมด แรงนะครับใน แรงไดมอนด์นะครับไม่ใช่บอทแน่นอนนะครับไม่ใช่บอทนะ <laughs> นะครับ ซึ่งว่าทีมนั้นก็เล่นยากอยู่แล้วนะครับผมก็นะเป็นกำลังใจให้นะครับว่ากดป่ามา2ขนาดนี้นะครับจะไม่เล่นยากได้ยังไง โอเคนะครับเอ้ยบัตเตอร์ไฟโอ้โห2คนนั้น ทั้งที่ไม่ได้ฟาร์มแต่กลับออกอันนี้ครับ นะครับไอ้ตอบโต้กันออกตอบโต้แทงนะครับไม่จำเป็นต้องออกแล้วนะครับเพราะว่า ปัดหรือดวงเนี่ยไม่ได้ออกขวานนะครับ
Our middle lane tower is under attack.
สวยครับบอกเลยตอนนี้ทำเกมดีจัดเลยทีมผมนี่อ้าว พูดไม่ทันทัดคำทาร่าผมลงไปคุยกับลากม่วงซะแล้ว มาชุบ นี่ โอ้โหเป่าดามเพื่อนเลิฟมึงทำมาทำไมวะแต่ไม่เป็นไรนะครับเมื่อกี้มันจะหนีอยู่แล้ว อาลีแตกไปก่อน ใบสั่งกลับบ่อฮะ เอาปะล่ะ บัตเตอร์ไฟได้ข่าวว่าไม่ได้เกิดนี่ นี่เรียบร้อยเอานกก่อนเลย บัตเตอร์ไฟสยบเปล่า เรามีทั้งดาบนะโอ้ แล้วก็มีดาบเหมือนกันไม่ต้องกลัวนะครับแต่ว่า <laughs> แต่กูมี ของเสริมมา นี่ จะฟาร์มต่อเลยนะถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรทำนะครับเพราะว่า ต้นเกมก็รอสมัยได้ฟาร์มเลยนะครับออกตะคิวนะอยากเกิดไงอยากเกิด เรียบร้อยนะนานๆทีจะเล่นซิลเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบแต่พวก ทำ damage ของแบบยังไงเวทนะครับเพราะว่ามันไม่เท่อะนะครับหรือว่าอยากชอบแบบว่าไงอะที่แบบ พิ้วไงทั้งพิ้วแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าชุดเดียวแตกเหมือนแรหรือตัวอื่นนะครับแต่ ก็ไม่เป็นไรไม่ได้รังเกียจอะไรมากมายนะครับ อ้าวศัตรูเอามังกรสายฟ้านะครับผมก็ต้องสวนนี่ครับด้วยการเอา Dark Slayer <laughs> เวลาแรด เฮ้ยบอด้ามารับต่อเลยเดี๋ยวจะไหลเข้าแรดละ แม่ แรดผมไม่แหลมต่อครับ อุ๊ยโอ้หลบทันเสย โอ้แรด <laughs> เอาปะล่ะงงเหรอปะล่ะปะล่ะไหลใส่นะไหลใส่นะไหลใส่นะไม่โดน แม่นะครับ เกือบได้จดใบสั่งกลับบ่อแล้วโอ้โห ไม่โดนซะงั้น ไม่ด้วยยังไม่กลับบ้าน ไม่เป็นไรครับ แรด นี่ขึ้นหัวเลยเรียบร้อย ดวงปะล่ะดวงบินนะ บินแล้วนี่แมงสาบอ่ะ ปึ๊บโอ้ว่าแล้วว่าแล้วต้องบินเข้ามา ทำไมกดไม่ติดวะ โอ้โหเมื่อกี้กดไม่ติดอะไรวะนั่นนะ สวยเรียบร้อยนะครับ triple kill เฮ้ยขอคอร์สได้ไหมคอร์สคิวสวยๆไงไม่น่ามีแล้ว <laughs> เรียบร้อย ไม่มีเสย ฟาร์มต่อเลยฟาร์มบ้านศัตรูแหละปลอดภัยกว่า สักที่ไหนนะ แม่นะครับแม่ทีมผมนี่ทำเกมดีจัดเลยอ่ะ เอาอลิสเป็นไรเพื่อน หลุดเกมเหรอ เป็นไงเมื่อกี้ผมปาดาวกระจายเข้าไปทีเดียวนะเข้าเกมกันเลยทันที <laughs> ดาวกระจายเพียงแค่นัดเดียวนะครับอลิสเข้าเกมเลยอะไรเนี่ยเหี้ย อะไรนักหนา ชาตินี้กูจะได้เกิดพวกมึงไหมเนี่ยเลน หยุดไอ้ หยุดดิ stop ไม่ดีอะไรนะไม่ดีอเลนเพื่อน love มันจะขึ้นหัวกูทำไมวะ เข้าใจว่าเล็งไหมเล็งอะเล็งอะเล็ง ปึ๊บ ไม่แตกเอ้าไม่แตกจริงด้วย แต่บัตเตอร์ไฟมีผนิตนะครับสามารถใส่ได้แล้วนะสามารถวิ่งไล่ตามแล้วใส่ได้เลยนะครับ เฮ้ยแต่แรดใกล้ เอา เฮ้ย จัดใบสั่งให้แรดอ่ะอึ๊บเฮ้ยโดนไม่ทำไมไม่ตายวะ โอ้โห ไปกลับไม่ตาย ไม่เหมือนคิสซี่เลยอ่ะไปกลับกูแตก นะครับคือว่าทีมนั้นก็นะดาบตัวมาแบบว่า บางๆด้วยไงนะครับแล้วก็ไม่ออกขวาน นะครับถ้าเกิดว่าเจอ Assassin Mage มาป่านะครับก็หรือว่าเจ้าตัวแล้วก็แล้วแต่นะที่เป็นแบบว่าทำ damage burst นะครับ ที่มันแรงๆทีเดียวแตกนะครับแนะนำให้ไอ้ป่านะครับอย่างเช่นแบบว่า Assassin Mage นะครับเพราะว่า มันจะมี damage ที่จ่ายได้เยอะมากๆนะครับแต่มันจะว่าไม่ใช่วงกว้างนะครับ มันไม่ได้วงกว้างไงนะครับเท่าที่ผมดูมานะครับ Assassin Mage นะ อย่างเช่นแบบแรดนะครับมันก็ Assassin Mage เหมือนกันนะครับแต่มันไม่ได้จ่าย damage วงกว้างไงแต่ skill 2เนี่ยช่วง late game เนี่ยนะครับโดนทีนี่คือใบลาเลยนะครับโอ้โหครึ่งหลอดนะครับหมัดละครึ่งหลอด เอาไปละดวง เห็นศพตรงนี้เปล่าเนี่ยเรียงกัน3ตัวเลยนั่นแหละเองจะเป็นลายที่4ขอละกันตัวเนี้ย ต้องฟาร์ม นะ พวกเองอ่ะพอได้แล้ว ตีป้อมเลยได้ไหมเนี่ย ไปกลับเป็นไงครับนี่เกือบครึ่งหลอด นี่มงกุฎมาละ นี่ไม่โดนเฮ้ยตอนนี้ใส่ได้นะแต่ไม่ค่อยกล้าว่ะ ทาร่าก็ไม่ค่อยนี่โอ้ไม่โดนเอ้าแรดเพื่อนเป็นไรอ่ะนี่เรียบร้อยนะครับแต่อลิสสั่งเอาเป้า วีวับแดงเกิดพอดีเซตโจรฮะ ขอละกันเพื่อน นี่ ว่าฟ้าไม่เกิดอีกเหรอหรือว่าเกิดหรอวะโอเคเกิดแล้ว ขอละกันว่าฟ้าเนี่ย มาอเลนมันเอาไปหมดละ หรือเปล่าว่าอเลนน่าจะเอาไปแค่วับแดงอะ แม่อเลน เจริญจริงนะไม่เอาไม่เวทบัฟศัตรูอะแต่เวทบัฟทีมตัวเอง มาเพื่อนตีป้อมเลย เดี๋ยวโคบให้ไม่ได้โคบดิเดี๋ยวกันให้เทลตีป้อมเลย ไม่กันแล้วแม่งทีมกูแทงสองกันให้แล้วเอ้าทาร่าแตกเอาไปช่วยเพื่อน อึบแตกหมด เฮ้ยอลิสอลิสอลิสเฮ้ยแตกเรียบร้อยครับส่งนี่ส่งกลับบ่อฮะ ไม่ต้องเดินเพื่อนเหนื่อยใช่ไหมล่ะส่งกลับให้เลย ผมรู้นะครับเมื่อกี้คืออลิสเนี่ยมันเดินเหนื่อยไงขาสั้นด้วย ผมก็เลยส่งพี่แกกลับไปเลยนะครับคือกลับไปเลยนะครับ <laughs> เอาว่าสกอร์ผมโคตรสวยครับแต่ถ้าเกิดว่ามีแบบว่า ช่วยเหลือบ้างก็ดีนะครับอลิสอลิสหลงเหรออลิสอลิสเพื่อนมานี่ หลงอลิสนี่ไง ถ้าหลงเดี๋ยวก็ส่งกลับให้ เฮ้ย skill เปิดโอ้ยไม่โดนโอ้ยแหลกๆร้อนเจ็บเหลือเกินทำไมมันครึ่งหลอดวะเนี่ยมันแรงเกิน รอ ulti แป๊บนึงนะจะตัวรอดง่ายๆ โอเคครับฟินี่แตกนะครับ รอแลแป๊บนึง โอ้ทำไมคาเฟ่นี่มันยืนนานจังวะแตกแล้วเพื่อน สุดท้ายไม่รอดฮะอาเลนดักหลัง โอ้โห บัตเตอร์ไฟเลนล่างบัตเตอร์ไฟลอยป้อม ผมว่าผมเซตเป็น พลังเวทต่อเลยแล้วกันทำต้องเอาแข็งมา ครับทีนั้นมันไม่ได้เกิดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะรีบจบเลยนะครับ แต่คือว่ามันจบยากว่ะ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเอา dark ก่อนนะเดี๋ยวตี dark ก่อนเลยนะครับก็ ปล่อยให้เพื่อนมันไล่บัตเตอร์ไฟไปนะครับ โอเคแล้วก็ตีแบบนี้แหละครับไม่เป็นไรนะว่าเบลดัมเนี่ยมัน ช่วงว่าบัตเตอร์ไฟไม่ได้เกิดเนี่ยครับมันก็ นะครับสู้ได้อยู่แล้วนะครับแต่คือโดนรุมแบบนี้ก็ไม่น่ารอดนะ เอาฟ้าก่อนดีกว่านะเดี๋ยวฟ้าก่อนเอ้ยด้วงมา <laughs> ไม่กล้าเอาเลยฮะด้วงมา แต่เบลดัม save อยู่ โอ้โห ไม่เหมือนแผนผมเลยอ่ะ ผมคิดว่าฟ้ามันเกิดปุ๊บมันจะมีพวกมาเอาเอ้ยบอลดัมได้ปะ เฮ้ยได้ด้วยได้ด้วย นี่ โอ้ยขึ้นหัวขึ้นหัว เรียบร้อยครับไปไหนด้วงเพื่อน love เอาไม่ได้ด้วงครับแต่ได้แล้แทน เอาแล้ฟิกเกอร์ อันกับเนี่ย เอาคาเฟนี่อันติต่อ ว้าวนะครับสุดยอด แตก โอเคนะครับต่อไปเดี๋ยว ล้วงหลังแล้วกันนะครับปึ๊บแล้วเข้าทำไมเนี่ยโอ้ได้ด้วย เข้าโคตรมั่วแต่ก็ประสบความสำเร็จนะครับ แตกอีกหนึ่งดวงเอาซะยกมาแล้วโอ้โห triple kill อีกรอบนะครับ คอร์สไปไหมคอร์สไหมโอ้ขับรถไฟมา รถไฟไปนู่นแล้วนะครับอดคอร์สเลยกู เรียบร้อย ชนะแบบใสๆและสะอาดนะครับ <laughs> เรียบร้อย จะเลื่อนนะครับ ซึ่งว่ารูนนะครับรูนพลังแฝงอะไรต่างๆก็แล้วแต่ เลยนะครับใครชอบแบบไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ผม ถ้าเกิดว่าหลักๆนี่ก็เป็นพลังเวทนะซะส่วนใหญ่นะครับเน้นพลังเวท แล้วก็ เราก็ไม่รู้ว่าผมลืมแล้วนะการจัดเซตรูนของซิลผมมันนานมาก นะครับมันก็สักจำไม่ได้นะครับ โอเคนะครับคือว่าสกอร์ของเรานะครับตอนนี้นะครับจบไปด้วยนะครับสกอร์ 17-0-0 ป่ะหรือ 11-0-1 เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสกอร์เราเท่าไหร่ นะครับ นะ คุยคะแนนอันดับ1เหรียญทองตราแอสซัสซินชนะต่อเนื่อง2รอบเล่นเกมจนจบนะฮะ ไอ้คือไอ้บวกบวก1คะแนน2คะแนนนี่คืออะไรอ่ะ คือมันไอ้บวก3บวก3บวก5บวก5นี่ มันบวกแต้มขึ้นเม็ดเหรอหรือเปล่าวะ Legendary ไม่ใช่ Legendary อ่ะนะครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับก็ เรียบร้อยนะครับ ชนะนะ งั้นเราจบไปด้วยสกอร์ที่แน่ชัดและแน่นอนครับคือ 17-0 นะครับ MVP คะแนน 13.3 นะครับ โอเคนะครับ การเล่นป่านะครับคือก็ไม่ได้สอนนะครับว่าเล่นป่ายังไงนะครับ เพราะว่า มันผมไม่ได้เล่นตัวพี่เลนแล้วไง ก็ไม่ต้องจำเป็นที่ต้องสอน นะครับ นี่ครับก็คือเราทำ damage ทั้งหมด 98,000 นะครับ รับตีทั้งหมด 137,000 นะครับ แล้วนะครับเรานะครับออกของตามนี้เลยนะครับ ส่วนชิ้นสุดท้ายนะครับจะออกเป็นทางด้านสมุดเวทนะครับ หรือไม่ก็แข็งก็ได้นะครับ สามารถขายเป็นทางด้านเวทแวมไพร์นะครับ แล้วออกแข็งได้ก็ได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเจอพวกตัวที่แรงๆนะครับ ส่วนทีมนั้นนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า จะได้ตัวกันยังไง เพราะว่ามันก็นิ่มอยู่นะครับว่านะโอเคนะครับทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงกันมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พอเพียงกันแล้วนะครับบ๊ายบาย